สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยแค่นะครับก็วันนี้ผมแฟนไลออนเกมเมอร์ทีวีนะก็วันนี้ผมจะมาสอนทำป้อมปราการชูเกอร์นะหรือชื่อเอตัวเนี้ยนะชูเกอร์นะโอเค โอเคครับให้อันดับแรกคุณมีบล็อกอะไรก็ได้นะ โอเคครับมาสร้างเป็นยาวๆเลยครับ ใครอยากได้แบบชูเกอร์แบบเยอะๆก็สร้างเป็นยาวๆเลยครับตอนนี้ lag มาก lag เพราะเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย ไม่ lag ทำไมเนี่ยโห กากมากทำไม lag ขนาดนี้โอเคไม่ lag แล้วครับ อุ้ย เฮียเสียงดังเฮียเสียงดังเกินโอเคครับ โอเคครับวางไปครับแบบนี้ครับ วางไปเยอะๆเลยครับอืม ให้มันได้เป็นป้อมปราการนะ โอเคครับ เอ๊ะ ไอ้ตัวนี้มันมาได้ไง อ่ะ นายไม่เกี่ยวนะเพื่อนไป นายไม่ได้เกี่ยว นายไม่มีส่วนร่วมนะ จะบอกให้โอเคครับ โอ้ โอเค ไม่นะครับ ได้แบบนี้ครับให้คนปรับเป็นโหมด survival นะ โอเค นะยังพร้อมไหม ยังพร้อมนะที่จะปรับเป็นโหมด survival โอเคครับ Game mode เอ็น ดี โอเค game mode ศูนย์ นะปึ๊บโอเค เห็นมันอ้า เออไม่ มันเป็นยาล่องมันเป็นยาลอย โอ้ เป็นป้อมปราการจริงนะ ใครเดินเข้ามาใกล้ๆนี่แบบตายครับตายหมดอ่ะ เอออย่ามาอย่ามาเฮ้อ มา เออ มามามาไปที่น้ำครับเล็ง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 ตรงน้ำเล็งตรงน้ำเล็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 งน้ำอย่างเดียว ครับอยู่ตรงน้ำดีๆครับ น้ำเอา มาอีกลูกดิ เออนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งตรงน้ำครับเอ้ยมันเลยมันเลย ครับ ตรงน้ำอะนะ เฮ้ย มันตรงเอ้ยไม่ตรงน้ำเฮ้ยชิบเอ้ยเออเอ้าเมื่อกี้มันก็ตรงน้ำแล้วเนี่ย เอาวัด มาดู ป้อมอยู่ไหนวะ เฮ้ยป้อมผมอยู่ไหนนั่นเนี่ยป้อม แต่ครับผมอยากมาตีสนิทกับพี่ไม่ ไม่ไม่ไม่ผมขอโทษผมขอโทษเฮ้ยไม่เอ้ยอ้าว มันตาย เฮ้ยผมสามารถอ๋อ คือเราทำอ๋อเราทำพิธีการ แบบใหม่ได้ด้วยครับ โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา บอกสิบอันดับเอ้ยห้าอันดับที่ชูก้ามันสามารถทำได้นะ ไม่เออ โอเคนะก็เป็นป้อมปราการโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบเป็นไลค์กดแชร์กด subscribe สวัสดีครับบ๊ายบาย นะเป็นป้อมปราการที่ดีมากครับผมอยากมาตีสนิทกับพี่ไม่นะเป็นไงล่ะเนี่ยก็ตายซะ ผมตายเรียบเลย